สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ตัวหนึ่งเก้าสองยังอยู่
วันนี้วันที่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
แดงยังครึ่งแล้วไม่ต้องห่วง
เมื่อนี้นะคะแม่หมูจะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทาง ต่องวดพ่อศักดิ์เนาะค่ะงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
บ่ปู
มาเบิ่งมาฟังน้ำกันเนาะค่ะว่า
หามาขึ้นรางวัลบ่ได้บ่ปูเก้าสาม
งวดนี้พ่อศักดิ์จะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะพ่อศักดิ์ให้ เก้าสาม
บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สามเก้า ล่างออกบนนะคะคุณผู้ชม
จะพาเอฟ ซี มารับชมพ่อศักดิ์เด้อพี่น้องเด้อ
งวดนี้มาติดตามกันต่อนะคะ
งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาพามาเบิ่งแผงสลากสลากพี่น้องสลากกินแบ่งรัฐบาลแผงลอตเตอรี่ของพ่อค้าก่อน
เอาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเจ้าตัวใดงวดนี้
จะมีตัวงามบ่จังไปฟังพ่อศักดิ์ครับพ่อศักดิ์เป็นเทนประเทศอ่าเทนปูอยู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะรอก่อนได้อพี่น้อง
เอา พ่อค้าลอตเตอรี่สวัสดีค่ะบ่ได้พ้อกันหลายงวดแล้วเนาะค่ะพ่อค้า
พ่อค้า งวด
งวดนี้ตัวใดขายดี
วันนี้
จ้า
งวดนี้ตัวไหนมา
เจ็ดเก้าขายดีกว่าหมู
เจ็ดเก้าบ่
เก่าขายดีกว่าหมู่
ครับ
อ่า
ขายดีกว่าหมูหากันจังเลย
อืม
หากันจังเลยเก้าเนี่ย
อื
เก้านี่
ม
เก้านี่หากันจังเลย
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเออแปดห้าตัวนึง
ไปหาก็ขายดี
แปดห้าห้าแปดมา
โอ
โอ้
อ่าหลายปีทีเดียว
เอาเอาเดี๋ยวเบิ้งเบาเท่าเบิ้งก่อน
ได้ตัวดีมาจากทางอื่นนำบ่พ่อค้า
บ่เงียบเงียบหมด
มีจากทางอื่นมาบ่
เงียบเงียบเงียบหมด
เอานี่แม่
เงียบๆโอ้แต่ว่าขายดีแม่นหลักเก่าเนาะ
แม่น
ค่ะ
พอขาเก้าเจ็ดบ่มีแล้วบ่
แม่นครับ
เอา
ศูนย์ห้าก็บ่มีแล้ว
ศูนย์ห้าบ่
เอาศูนย์ห้าผู้ใดเอา
ศูนย์ห้าบ่ บ่ทันแล้ว
มีเก้าศูนย์สามบ่นี่
เอาบ่าวเฒ่าเสี่ยวหยังบัดนี่
ศูนย์สามมาเก้าศูนย์สาม
มีแต่สอง
มีแต่สองศูนย์สาม
นี่เด้
โอ้ยพี่น้อง
เอ้ยอู้ ได้มักคักแล้วบัดนี่
นี่
ท่านผู้ชม
จังแล้วพ่อซัก
เลขไหน
พ่อนี่จังแล้วนี่พี่น้องนี่
เอาเลย
ป๊าดถามปุ๊บได้ปั๊บติดมือปั๊บรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่แล้วพี่น้อง
อืม มีเท่าไหร่ดึงเอาให้หมด
สาธุเด้อผักใส่สุกปูนี่ครับ
อะไรก็
มาจะใส่
สุกใส่อยู่ใส่
นี่บอกเลขศูนย์สามนี่บอกโอ้เลขฝันบ่าวเฒ่า
ไอ จะได้เท่ จะได้เท่ปูนทั้งนานให้ปูเลยปูเนี่ย
อืม แม่นค่ะ เลขฝันบ่าวเฒ่าตัว
เลขฝันครับ
สามตัวพุ่นน่ะ
อ่า
แม่นค่ะ ได้มากพอดีเลย
อ่ะบ่แม่นสิได้สิบสองล้านซะบ่
เอาหยิบก่อนนะพี่น้องเด้อหยิบของพ่อค้าเพิ่นก่อนเพิ่นบ่เห็นดอก
อืม พูดน่ะ
ของไผล่ะคือโพด
เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นนั่งอยู่นี่แหละแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้
คือโพดพ่อแต่คือเอามาลงล่างนี่แม่สามเก้าสาม
ใส่พ่อ
ค่ะ
เนี่ยของไผล่ะ
พ่อ
เอาพอสักมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
นี่ นี่ของพ่อซักนี่ชุดบนนี่ก็ให้สามเก้าที่พ่อนี่หลักสิบหลักหน่วยแต่ว่ามันสลับกัน
เออเออมันมีหลักสิบหลักหน่วย
ของพ่อซักพี่น้องอย่าว่าเข่าของเพิ่นนี่
ไทยอุดร
อ้าวสวัสดีค่ะบ่าวเฒ่า
ไทยอุดรก็เอาไป
สวัสดีครับอ่ะนะครับ
อ่าแม่หมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่สิน
บ่ได้พ่อกันโดนพี่น้อง
ไทยไทยอุดรก็เอาไปซุ่มนี่
ไม่เห็นกันนมนานเนาะเราเนาะ
บ่เห็นกันโดน
เขาก็ได้
<laughs>
ผู้ลงคน
เทียสิพ่อกันพี่น้อง
เดี๋ยวสิพอกัน
ผู้ลงคนมันลึงแล้ว
เออ
เอา
เขาว่าเลขพอสักก็ต้องชื่อบนชื่อล่างไว้ได้เสือ
เอาลึ่งละบ่
มันลึงแล้วซุ่มนั่นเขา
ลึ่งละบ่
นี่
ลึงแล้ว
โอ้ภาษาวัน
บน บนก็ให้เก้าอยู่ดิศูนย์เก้าหนึ่งเก้าไอชุดแรกให้สามเก้า
อ่า
อ่าโค้งสุดท้ายเพิ่นเด็ดให้เพิ่นเดียวให้ เอฟ ซี ว่าหลายตัดให้น้อยๆ
อ่า
ว่าหลายแล้วจัดให้
อ่า
พันเลยเอาออก
เออเลยออก
เอาแต่ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้า
เออ
ชุดล่างคุณพันพันเด่นเก้าสามหมดดิ
เออ
ตัดเก้าสองพุ่นดิ
อ่า
นี่ตัดนี้
ให้เด่นเก้าสาม
เก้าสองเก้าสองเอานี้
อ่า
บ่เท่า
เก้า
เออ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมถามเลขตัวตัดออกเด้อ
แปดก็ยังเอานี้ยังบ่ บ่เอ่ยเลยเก้าแปดก็ยังเอานี้
อ่า เอาพ่อ งวดวันที่สิบหกว่า เอฟซีเพิ่นก็ถามหาอยู่
คือว่าได้เฮ็ดล่ะ
พ่อ
โอ้มีแต่ว่าละเฮ็ดถามยามใดนั่น
พ่อ
ถามเรื่องใด
แจกแจกแจกซื้อลอตเตอรี่แจกพ่อซัก
รางวัลที่หนึ่งนี่นี่โอ้นี่แหละครับพ่อมาเบิ่งไว้เด้อ
เอา กำลังจับลอตเตอรี่หนัก
พูดนะท่าน
อย่าเฝ้า
เด้อค่ะพี่
ผู้ชม
อย่าเฝ้า
น้องเด้อ
บอพี่น้อง
บ่าวเฒ่าเพิ่นมัก
เอาเลขฝันเก้าศูนย์สามเพิ่นมีอันนั้นมีสามศูนย์เก้าก็เลยเอาน้ำ
เก้าศูนย์สาม
เออเอากลับไปเนี่ยมันสิตับแตก
อ่า เอากลับไปน้ำแน่ครับ
รอก่อนรอก่อน
แมน เอาเอา
อ๋อพ่อศักดิ์ว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจถ้ายัง
เบ้าเทา
โอ
บ่เบิ่งสูตรคำนวณ
มักคักแล้ว
้
นำพ่อศักดิ์นะคะ
ค่ะพี่น้อง
เออ
เบ้าเทาเนี่ยมักสามศูนย์ศูนย์สามคักแล้วค่ะ
อ่า อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวว่าซัก
อย่า
อย่าฟ้าวตัดสิน
เพิ่นมา
เฝ้า
ใจพ่อศักดิ์ว่า
รอก่อนรอ
รอก่อนรอก่อน
ใจเย็นๆใจเย็น
ก่อน อันหมุดแผงคุณพี่น้องมาครับนี่เพิ่นได้มาครับมาพี่เลย
หยิบหยิบอันนั้นมาเนี่ยหยิบอันนั้น
สามสิบเก้าจะสามใบ
โอ้อันนี้สิบ
มาเนี่ย หยิบอันนั้นมา
เอา อันนี้สิบแปดล้านพี่น้อง
เลขสวยอยู่ด้วยล่ะ
ปาดบ่าวเฒ่าทั้งสิบแปดล้านทั้งสิบสองล้าน
เลขงามเลขงาม อ่ะ นี่ของเพิ่นอันนี้สิบสองล้านพี่น้อง
หมูติดศูนย์เก้าตัวหนา
อืม
อืม
ศูนย์เก้าตัวหนา
อันหนึ่งสามศูนย์เก้าเก้าศูนย์สามกับเป็นเลขฝันพอดี
อ่ะพอสักกำลังเตรียมท่าแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
มือว่านนี่ไปสากล
ไปสักคนบ่พ่อ
เขายังล่ออยู่ล่อล่อเลขกันน้ำเบาเทา
แม่นบ่พ่อ
อ่า
เลขพอซักเลขนอนมานั่น
เลขพ่อซัก เลขนอนมา
อ่าเลขนอน
อืม
เขา
มา
ผมผมจะเปลี่ยนให้เลยที่พอผมเปลี่ยนเป็นเลขเมบมา
ล่อเลขนอนมาอยู่
นอนมา
พ่อศักดิ์ไปสากลทางใด
ไปสากลไป
ว่า ว่าหันหนาวพี่นะไปเฮ็ดหยังไปสักกลน่ะไปสักกลน่ะ
ไปอัน ไปเฮ็ดอันอันอันเขาว่าสนด
อ๋อไอ้สปก
สปก
สปก
อ๋อไปขึ้นซ
สบสปกไปเฮ็ดสนด
ครับ
เตรียม
บาดนี้ไปฮอดแล้ว ใบสปกบ่เอาไป
โอ
โอ้้
ย
ยสั่งว่าแท้น้อ
เออสั่งว่าที่จะไปเฮ็ด
สองร้อยโลค่ะ
เออจะไปเฮ็ดแต่แท้งนี่คือบ่เตรียมไปพ่อ
โอ้ยเตรียมแล้ว
ลืม
บ่แม่นลืมเบิ่งเบิ่งเอาไปซอกอยู่ในตู้โอ้ยายเราไปเมียนไว้พุ่นที่บาดนี้
อ่า อ่า
บาดนี้ลูกเลยว่าได้แล้วว่าซั่น
ครับ
เออได้แล้วก็ขึ้นรถไปบาดนี้เอามามัน ใบของยายมันใบอัน อันคนละใบโอ้ยว่าจะดอกขาอ่อนเลย
บ่เป็นซื้อพ่อซัก ไปไหมไปไหมพ่อไปไหม
อ่า
มันก็สิไปไม่ตู้รถมันบ่ได้
เออ
อืม
บัดมาฮอดเฮียนมาซอกหาซอกมาซอกไปจังเห็นยายอู้พี่เด้ว่าซั่นเอาเจ้าคือบ่ส่งไปให้ข่อยว่าซั่นดอก
โอ้ยสิส่งไปรษณีย์บ่พ่อ
ไปไหม
อ่ะ
จะได้ไปไหมบ่พ่อวะเด้อ
โอ้ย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 ตายไอ้เนี่ยเลยบ่ได้
เอาได้พ่อเอาบาทเนี่ย
เลยบ่ได้เอาหยาหยาเอาหยาหยาเลยทีนี้เอาหยาหยาเลย
ปาดคือ ปาดคือเหย้าอาลาดปัญหางเว้าเถอะพ่อ
อาดลาดอาดลาด
เอามาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชมพอสักพี่น้อง
สิบหกให้ดูก่อนให้ดูก่อน
แต่ว่าพอรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เลยที่พ่อ
โอน
เลขสวยเลขสวย
เอาเก่าเอาเอามาครับเนี่ยเอาของเพิ่น
อิหยังล่ะ
เอา
อีกเพิ่นให้มาเอาเพิ่นเอาเอา
เอาเอาอีกแล้วบ่
ตัวหน้าก็สวย
เอา
ตัวหน้าก็สวย
นี่ โอ้ผมว่าอุตส่าห์ว่าจะหยิบใบเจ้าเห็นเนี่ยเนี่ยพ่อค้าลอตเตอรี่เนี่ยนี่ครับเพิ่น
เอาอีกแล้วบ่บ้าวเฒ่า
เอาเอามานี่ครับมันอยู่ในเก้าสามศูนย์เก้าศูนย์สามเนี่ย
สิบแปดล้านอีกแล้ว
อ้าพี่น้องคันบ้าวเฒ่าได้อยู่นี่เต็มเต็มทั้งหมดนี่
สิบแปดล้านอีกแล้วเนี่ย อ่า
อันในของเขตอันจอกหลอกนี่ม่านมองนี่เบิดโลดเด้อ
มาตรงนี้แหละพี่น้อง
วัดปู่สี่ศูนย์นี่
วัดปู่ศรี
อย่าให้รอดตัวใดตัวหนึง
เอา
บ่ให้รอดไปไสเลย
ให้ให้มันดังในไทเฮ้าหน่อยไหม
อันนี้งวดนี้แม่นบ่พ่อ
บ่ให้มีแต่เข้าเจ้าติ
เออให้มิตรข้าเจ้าได้รางวัลที่หนึ่งเลยเอาไทเฮ้าให้มันได้รางวัลที่หนึ่งเลย
โอ้ยโอ้ยอัน
แมนแมนแมน
อ่า
หนึ่ง
ได้หลายคนกับไอ้พ่อที่
ฮะ
หนึ่งมิถุนา
หนึ่งผู้หนึ่งเนี่ยมันบ่
ครับ
ว่างั้น
โอ้
อืม
มันออกยัง
หนึ่งมิถุนา
ออกยัง
สี่สอง
สี่สอง
ล่าง
ล่าง
เออ
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
เลขแมปมา
อันนี้อันนี้ชุดล่าง
แม่นสุดล่างสุด
เอางวดที่แล้วคือบ่มี
บ่บ่มันเห็นอันตัวไม้อีกเห็นตัวไม้อีก
อ่า เอาตัวใหม่
เฮ็ด
แม่น
โอ้ย
เฮ็ดย้อนหลังเอาแต่
โอ
เอา
ตัวไม่ไม่เฮ็ด้
ย
เอ้ยเอา
ย้อนหลัง
ย้อนหลัง
ที่นี่เอาที่นี่ที่นี่
เอาเอาเอาตัวใหม่เลย
เอาไม่ไม่นี่ละพ่อ
เออ
เอายังไปยักเลขหกสิบเฮ็ดยังบัดนี้
เอา เขียนไหม
เห็นไหม
โอ้
มันจะพ่อเขียนบ่พอบัตรเนี่ย
ว่าบ่เอาบ่เอาเยอะเอาแต่ตัวเด่นไปเลย
เอาเน้นๆมาเลย
ย่อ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 
<coughs> ตัว
ค่ะพ่อ
ย่อ
เน้นๆเลย
ย่อมาเลย
แต่ว่ากะสิเฮ็ดไว้สากลตัว
อ่า
จ้ะ
สิบคือสิบหน่วยคือหน่วย
สิบล่างเอา
อันนี้สิบหน่วยล่างบ่พ่อ
แม่นแม่นสิบอันนี้สิบอันนี้หน่วยบาดนี้
ครับ
ชนกันที่ศูนย์ที่สามที่สี่ที่เจ็ดเอา
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย <coughs> เด่นไปเลยล่างที่นี่เด่นได้ตัวเด่นมาแล้ว
ครับ เด่นเลยมาพ่อชุดล่างก่อนมาพ่อหรือล่างบน
ล่างล่าง
บนได้ไป
ยั่ง
บนยั่งนะครับ เอาล่างไปก่อน
ล่างไปก่อน
เอาเราพี่น้อง
อืม
กลับมารอบหลังหา เอฟ ซี ได้ทำลายซื้อมาเปิดดวงให้เพิ่นอีกผู้เพิ่นจะส่งมาที่หลัง ครับ
แมน
ไม่แม่นอยู่ครับ มีผู้เพิ่นมื้อนี้บอกเพิ่นว่าจะมามื้อนี้เพิ่นเห็นเพิ่นบ่
ศูนย์สองเก้า
เห็นเพิ่นบ่ตอบมาจังใด
ดึงเอา
เรียกดึงล่าง
ดึงล่างอืม
เลขดึงล่างศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้า <coughs> จุดไว้มันเด่นที่
สิบ ล่าง
เด่นเด่นที่สองว่างัน
ครับ
จ้ะ
เด่นที่สองบัดนี้บัดนี้บัดนี้
ศูนย์สาม
บัตรใดเนาะบัตรเนี่ย
สี่หกเจ็ดแม่นบ่บ่าวเฒ่า
ครับ
หลักสิบเนี่ยศูนย์
หลักสิบศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดครับ
ศูนย์สี่
ศูนย์สามสี่ห้าเจ็ด
ศูนย์สี่เก้า
อ่าสิบล่าง สิบล่างศูนย์สามสี่ห้าเจ็ด
ศูนย์สี่เก้าดึง
หน่วยเดี๋ยวบ่าว
หน่วยล่างศูนย์หนึ่งสามสี่เจ็ด
ดึงล่าง
ดึงไปใส่ใส่พ่อ
ดึงล่างพี่หาเอาเด้อล่างดึงล่าง
อืมดึงเข้ามา
เอา
อืม
แล้ว
<coughs> บาทนี้
เอาศูนย์เอาสี่เอาเก้าดึงล่าง
บาทบาทนี้เก้าบ่มี
ครับ เก้าว่ามีตัด
ศูนย์มี
ครับ
เอาตัวเด่นไว้สากอน
ครับ
เด่นสี่
เด่นสี่บาทนี้ตัวใดบ่มีตัวใดบ่มีสี่ก็สร้างเพราะว่าศูนย์มีอยู่
โอ้ย ศูนย์ศูนย์
ครับ
จ้ะศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด
ครับ
สามศูนย์บ่แม่นกลับนั่นได้กลับในโตเด้มีสิบมีหน่วยกลับ
ครับ
อืม
เออบ่แม่นสิกลับมั่วมั่ว
เอาบาดนี้ของบ่าวเฒ่ามาศูนย์สามแล้วมาสิได้รางวัลที่หนึ่งขันมาล่างละบาดนี้
เอา
มาล่าง
ก็เอา มันจะได้สองตัวท้ายบ่ได้ที่พี่น้องมันต้องเอา
ศูนย์สี่หรือศูนย์หยังหันศูนย์เจ็ดบ่
ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดครับ ป้าพี่น้องเงาหางเบาอีกแล้วพ่อศักดิ์
บ่ยาวบ่แม่นพ่อศักดิ์
นี่
เอ้า
ห้าสี่ห้าสี่
คือมีหานำพ่ออยู่นี่คือบ่มีหา
นั่นดิ ไม่หยังหาเด้น่ะ
โอ้ โอ้ หนูละว่ามันเลขหก
หกมันติ มีหัว
จ้ะโอ้
หก
เอ้าเลขหาพ่อศักดิ์
ห้า เกียรฮอดใจล่ะ
ฮอดสี่เจ็ด
เจ็ดศูนย์
ฮอดสี่เจ็ดศูนย์
เอ้บัดนี้เกียรสี่ <coughs> ตัวแน่นตัวแน่น
ครับ เอาสีแดงไหมพ่อมันมันจังตัดกันพ่อ
เนาะเนาะเนาะ
ครับ
ตัวเน้นถ้าไม่มี
เอาล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพ่อซักเพิ่นจะเน้นให้อยู่ท่านผู้ชม
<coughs> ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีอยู่นี่อย่าไปซื้อ
พ่อเพิ่นให้เน้นติดซี นะครับผม
อืม
โอ้หาซีอีกแล้ว
เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น
เอาแล้วพี่น้องชุดล่างอย่างเดียวพ่อศักดิ์เด้อท่านผู้ชมเด้องวดที่ผ่านมาพ่อศักดิ์โค้งสุดท้ายมาหาพ่อเพิ่นให้นี่ครับเก้าสาม ครับเก้าสามไปบน อ่ะ
ใส่ยาล้นรอบนี่คันบ่มีอยู่นี่
อันเนี้ยรถปะครับ
เข้ามาถามกัน
เศร้ามาถามติพ่อ
เข้ามาถามเลยคันบ่มีอยู่นี่
เอานะพี่น้องเห็นชัดป่ะเดี๋ยวเบ้าเท่าจะขยายให้นะครับผม
ซื้อแล้วไปฝันแล้วนี่
ฝันดีป่ะพ่อ
ฝันว่างวดนี้ฝันว่าได้ป่า
ฝันดีว่างวดนี่ ฝันว่าได้ปลา งวดที่แล้วนี่ฝันว่าได้กำดอกบัว
แม่ได้กำดอกบัว
บัวสวรรค์
สองคน
อ่า
กำดอกบัวผู้ละดอก
โอ้
บาดมันออกแล้วจังตีเป็น
มันเข่ามันเออมันอ่ะพ่อ
เนาะ
โอ้ยสี่สองแล้วเนาะ
สี่สอง
สี่สอง
โอ
แม่
้
ไม่ยิ่งสองคนอ่า
ยิ่งสองคนก็เป็นสี่ อันอันดอกบัวนั่นที่มัน
ดอกบัวสองสองดอก
สองดอกแหม
ภาษาคนว่าได้กำหน้าอกผู้ยิ่งพี่น้อง
เออ กำ
พอออกแล้วจังตี
บัดออกแล้วจังตีจังตีแม่น
ไปตีใส่อันดอกบัวเป็นหนึ่งเนาะ
งวดนี้ฝันฝันไอ้พ่อ
เออเพิ่น
อืม
ซื้อแล้วฝันว่าจังไดก่อน
ฝันว่า ไปได้ปลาหอบเอาว่านี่หอบเด้บ่ใส่กระตากะตีเด้หอบเอาได้ปลาก็
ครับ อ่า
ก็ว่าซ้ำมะซ้ำหมู่นี่ล่ะตัวน้อยมัน
ไปยังละพ่อ
ตัวใหญ่มันก็ได้แม่มันนำ
บ่พ่อ
บ่ดิ้นเด้
อืม
หอบเอาอาญาแล้วว่าซั่นซื้อ
ได้หลายบ่พ่อได้หลายบ่
ได้หลาย
เอาพ่อหันหน้าพี่นะพ่อนี่
ได้หลายอาญาเลยหลอด
ใส่กล่องให้
ฟาดเลยตัวละห้าบาทแล้ว
<laughs> เอาท่านผู้ชม
ทุ่ม
ได้ตารางไหมบ่นี่
ทุ่มบ่ บ่ยล่างเลขล่างก็ใส่ล่างแล้วเนาะ
ล่าง อ่าพี่น้อง แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเด้อพ่อศักดิ์สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แต่ซุ่ม บ่เล่นเด้ซุ่มเล่นแต่ซุ่มโตนขีดไว้
ติดซีนี่บอกว่า
ขีดสี่
เน้นคักๆคือซีเจ็ด
<coughs> เออ แม่น
เอาพี่น้องเบาเถาท่วนหลักสิบหลักสิบหลักหน่วยล่างให้นะครับศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด สิบล่าง ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ดหน่วยล่างชนกันที่ศูนย์ที่สามที่สี่ที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชม
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
อ่าพ่อจับให้พ่อเอาตัวดึงมาศูนย์ สี่ เก้า เก้าบ่มีตัดเก้าไปเหลือศูนย์กับสี่
<coughs> เลขดึงนั่นก็บ่ผิดจะเทียดอก
อ่า
ใช่ล่ะ
เอาพี่น้องนี่พ่อเด่นให้ได้อพี่น้องเด้อ
<coughs> เด่นมาแล้ว
นะครับจับให้มีศูนย์
ติดสี่
ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่
ตัวแน่นตัวแน่นบาด
ตัวเน้นที่สี่เจ็ดเน้นค่ะคือสี่เจ็ดนะครับ ตัวร่องคือเจ็ดสี่นะครับกับตัวน้ำนี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่ ตัวกันศูนย์สี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งหาสี่ท่านผู้ชมให้เน้นตัวที่พ่อขีดให้นี่พี่น้อง
เอาเอามันคือมีหก
ล่างอย่างเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาตัวเกียรหายไปใส่
ว่า มีสามศูนย์นี่อยู่ที่นี่นี่ท่านผู้ชมบ่าวเท่าได้สามศูนย์อยู่นี่
อืม นี่ ที่สามศูนย์มีอยู่บนบอเด่น
สามศูนย์ศูนย์สาม
มันเด่นสี่อ๋ออ๋อมันหายตัวหนึ่งบอกว่างั้น
อ่า หายตัวใดพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูสี่ ศูนย์สี่เจ้า
อ่า
หลายหลายหลายก็จนลืมซีซี
คือบ่มาน้ำมูล่ะ อ่า
มักพ่อคนมาเด่นซี
ว่า
ขาดซีซีว่าสั่น
ขาดสี่สี่เจ้ามาน้ำมูได้ไหมล่ะ
โอ้ เอา
ขั้นเป่ามันสิออกสี่สี่โลดตัว
อ่าเอาพี่น้อง
อืม
เริ่ม เท่านั้นเท่านั้น
หาหยิบจับสลากกินแบ่งท่านผู้ชมเอาตัวที่เน้นได้พี่น้องเด้อมันอาจจะหลายคู่แน่แต่ว่าพอว่าให้เน้นหลักซี
เน้นเลยเน้นเลยหลายคู่
เด่นที่สี่ถ้าวิ่งวิ่งซีว่าว่า
วิ่งสี่
วิ่งสี่ล่างนะครับเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้
พูดตัวตัวตัวนี้เขียนไว้อยู่นี่
ครับ
วิ่งสี่ล่างม้วนเขียนแต่ตัวนั้น
วิ่งสี่
วิ่งสี่ตัวเดียวล่าง
อ่า
ไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
วิ่งสี่ตัวเดียวมาได้สิบหน่วย นะครับท่านผู้ชม
สูตรนี่เง่าเง่าเง่า
อ่ะเอาพอเน้นหลักสี่แล้วพี่น้องติดสี่ไว้ นะครับผม แคปหน้าจอนะครับเน้นที่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ นี่ครับผม ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า สี่ นะครับ เอาขอบคุณพ่อศักดิ์ครับผม พอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเบิ่งชุดบนนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อศักดิ์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ